สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่คามิโคจิ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness Tui นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวคามิโคจิ วิดีโอนี้เป็นบันทึกการเดินทางและการท่องเที่ยวหนึ่งวันของเรานะคะ เราไปช่วงปลายเดือนตุลาคม ตอนนี้เป็นเวลาเช้ามาก มาถึงชินจูกุเช้ามาก หกโมง จากชินจูกุเดี๋ยวเราจะไปมัตสึโมโตะก่อน เดี๋ยวหาของกินก่อน ที่คนคึกคักนี่ไม่ใช่อะไรนะ คนเมากลับบ้านไม่ได้ตั้งแต่เมื่อคืน วันนี้เราไปด้วยอาซึสะ
Thank you for riding with J R East.
หมายเลข เจ็ดสิบเอ็ด
The train at track number nine is
เข้ามานั่งประจำที่แล้ว ตื่นเต้น อันนี้คือเสบียงของเรา ข้าวปั้นหนึ่ง แซนด์วิชหนึ่ง แล้วก็คอลลาเจน เมื่อมาถึงสถานีมัตสึโมโตะนะคะ เราออกมาจากสถานีเพื่อมาซื้อตั๋วรถไฟต่อไปยังสถานีชินชิมะชิมะ ซื้อที่ตู้หมายเลขเก้าและสิบนะคะ เขียนว่าคามิโคจิไลน์ราคา เจ็ดร้อยสิบ เยน ประมาณใกล้ๆ สิบเอ็ดโมงเราก็มาถึงสถานีชินชิมะชิมะค่ะ ช่วงเช้ายังถือว่าอากาศดีมีแดด คนเลยเยอะมากอย่างที่เห็น จากที่นี่เราจะขึ้นรถบัสไปคามิโคจินะคะ เราจองรถบัสมาแล้ว ขึ้นรถบัสแล้ว <laughs> น้องมุกค่ะ เหมือนกับครั้งก่อนๆค่ะ เราจะไปลงที่บึงไทโช แล้วจากนั้นจะเดินต่อไปยังสะพานกัปปะ center ของคามิโคจิ เราก็อยู่ทางด้านหน้าของไทโชอิเกะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปสะพานกัปปะ นี่คือวิวสวยวิวแรกที่ทุกคนจะเห็น ต้นสนมันเริ่มเปลี่ยนสีละ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เวทแลนด์ของคามิโคจิ คามิโคจิถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ popular มากสำหรับคนไทยนะคะ ความสูงเฉลี่ยของพื้นที่แถบนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล ก็เริ่มเดินประมาณเที่ยงเที่ยง ประมาณ สี่ กิโล ที่เรามาเป็นปลายเดือนตุลาละ และแล้วเราก็กลับมาเจอเมาส์ยาเกะอีกรอบ เห็นดินถล่ม คนเยอะมากทุกคน นี่คือพยายามเลี่ยงแล้ว ตอนนี้คนเดินล่วงหน้ากันไป กลุ่มหนึ่งแล้ว เราก็เลย ได้ถ่ายวิวสวยๆ ลงคลิปสวยไหมทุกคน คามิโคจิครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วอะ มุกมากี่ครั้งละ
ครั้งที่ส
เราครั้งที่สี่ แต่ว่าการที่จะมาคามิโคจิให้สวยๆ แบบถ้าฤดูนี้ใช่ไหมฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วถ้าจะมาให้ตรง แล้วก็อากาศดีด้วยอ่ะ ขอบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากต้องอาศัยโชค วันนี้ก็อากาศขมุกขมัว แต่ก็รวมๆแล้วยังสวยอยู่ ต้นฤดูหนาวมันจะออกแนวเป็นแบบว่าเวทแลนด์ก็ไม่ได้มีน้ำละลายจากหิมะเยอะ มันจะแห้งๆหน่อย แต่น้ำก็ยังใสอยู่เหมือนเดิม เดินมาได้เกือบกิโลก็จะเจอกับจุดชมวิว คือเวิ้งนี้นะ แล้วที่สูงที่สุดคือ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เรามาเจอแก๊งกรุ๊ปทัวร์เวียดนามพอดี เยอะมาก และมาที่แอ่งทาชิโร่ เราเคยเจอน้องลิงอยู่แถวนี้นะ แต่ว่าวันนี้คนเยอะ ลิงไม่ออกมาง่ายๆ เมื่อกี้เราก็แอบจับโปเกมอนด้วยนะ อันนี้มาได้ครึ่งทางละ คนเยอะมากจริงๆทุกคน ดิ่งเนี่ยแทบไม่ต้องห้อยเลยเพราะว่าหมีไม่ออกมาอยู่แล้ว น้ำใสทุกฤดู คนเยอะมากจริงๆ หลากหลายสัญชาติรวมกันอยู่ที่คามิโคจิ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะ ถึงจะยังไม่พีคแต่ก็สวยอยู่ หินตรงแม่น้ำเป็นหินแบบหลายสีด้วย มีต้นที่เหลืองสว่างแบบนี้แล้วด้วย ยังดีนะว่ามันไม่ได้หนาวมาก อากาศกำลังพอดีพอดี เสื้อที่เราใส่มาเนี่ย ร้อนเกินไปนิดนึงด้วยซ้ำ บ่ายโมงกว่าๆฝนตกยิมๆแล้ว เรากินข้าวกันพอดีเลยดีกว่าหลบฝน กินกันที่นี่ที่เดียวกับที่เรามาคราวที่แล้ว ไทโชยเกะก็ประมาณสามโลก็จะถึงโรงแรมนี้ คนเยอะจริงตอนนี้ที่นั่งเต็ม แต่โรงแรมเขาก็ให้รอข้างในได้นะ มีห้องน้ำ ได้นั่งโต๊ะริมหน้าต่าง ก็จะเห็นคนเดินไปเดินมา ยังมีแสงแต่ไม่ถึงกับแดดเนาะ มี ยู วี ทริปนี้เรามากับน้องมุก <laughs> ผู้ร่วมชะตากรรมหลายๆทริป สั่งข้าวหน้าเนื้อมากิน เนื้อนิดเดียวเอง อืม ไม่เยอะมากก็ดีเหมือนกันพออิ่ม นอกจากโรงแรมที่เราแวะพักทานมื้อกลางวันแล้วเนี่ยก็ยังมีที่อื่นที่เราสามารถฝากท้องได้อีกเพียบ เดี๋ยวนี้คามิโคจิมีของให้กินเยอะมาก กินข้าวอิ่มแล้ว นี่คือโรงแรมที่เรากินข้าวตะกี้ ดีนะเขาเปิดให้กินมื้อกลางวันถึงบ่ายสอง คามิโคจิออนเซ็นโฮเทล โรงแรมยังมีออนเซ็นด้วยนะ ถ้าใครหนาวอยากแช่ มีอีกโรงแรมหนึ่งเรามาคราวที่แล้วไม่เห็น ของกินหาไม่ยากทุกคนไม่ต้องหอบมาให้เปลืองแรง แต่เราก็หอบมานะ หอบขนมมา คือฝนพรำๆแล้วก็มีหมอกลงที่ยอดเขา หมอกลง ข้างบนน่าจะเย็นมาก น้ำสีฟ้าสวยมาก สวยอย่างกับน้ำในสระว่ายน้ำเลยอะ สีอะใส ก็ยังเขียวอยู่ส่วนใหญ่เนาะ ต้องโชคดีแค่ไหนถึงมาได้ตรงฤดู ตรงนี้ไงที่สวยๆ แล้วมันจะเปลี่ยนสีก่อน ตรงนี้ก็จะอีกหนึ่งกิโล คนเริ่มเบาบางแล้วฝนมันตก ผ้าที่เราใส่มาพอดีเลย ตอนนี้กำลังอุ่นพอดี เมื่อกี้มันอุ่นเกินไป เจอต้นไม้เหลืองกลางป่า คนเรียงหินไว้เต็มเลยริมแม่น้ำ อากาศตอนนี้คือฝน ฝนริน ฝนดิเซอร์ นี่ไงตรงนี้เปลี่ยนสีเยอะแล้ว ก่อนถึงสะพานกับปะประมาณเก้าร้อยเมตรจะเห็นวิวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่เราเพิ่งเคยเห็น น่าจะเพิ่งเปิด แต่ปิด ปิดช่วงอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็ปิดรอเปิดมื้อเย็น ถึงสะพานกับป่าแล้วดูคนเนืองแน่น คนไทยก็เยอะ คนมหาศาล ที่จริงตรงนี้เออก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ่ายรูปสวย เพราะมันจะเห็นนู่นหุบเขา มันมีโรงแรมคาเฟ่อะไรเปิดใหม่เยอะมากเลยนะ เออเราแบบเว้นไปปีหนึ่งไม่ถึงสิ อืม เมื่อปีที่แล้ว Golden Week ที่เรามา ก็เรียกว่าสวยไม่เปลี่ยน เห็นรอยธารน้ำแข็ง ได้ของกินแล้วเราก็มาถ่ายตรงสะพาน ให้เป็นกิมมิค กินเอาบรรยากาศ คือจุดที่เว็บแคมของ ของคามิโคจิ ของโรงแรมนี่แหละ แต่มันจะเห็นสะพานกับปะพอดี ไงกล้องอยู่ตรงนั้น ถ้าใครอยากเห็นตัวเองก็เปิด YouTube ช่อง Live Camera
อ๋อนี่ไงเขามันเพิ่งขึ้นโบกมือให้เขาโบก
คนแห่แหนขึ้นกลับหมดแล้วอะ บัสรอบสุดท้ายห้าโมงครึ่งนะคะทุกคน อีกไกด์บุ๊ก แบบซื้อ แล้วก็หยอดเหรียญเอง ไว้ มันมีแต่ภาษาญี่ปุ่น อันนี้เป็นบรรยากาศตอนสี่โมงเย็น ฝนก็เพิ่งตก ฝนตกน้ำก็เชี่ยว เออ ในกล้องสว่างขึ้นเฉย ถ่ายบรรยากาศยามเย็นให้ดู อันนี้โรงแรมหน้าสะพานกัปปะ แล้วก็ ที่ขายของกิน พอ เย็นๆแล้วคนกลับไปหมด คนเริ่มหลวมดีหน่อย แล้วก็ได้เครื่องดื่มมาแล้ว มันปรับแสงให้สว่างขึ้นแล้วมันดูสวยขึ้นกว่าตอน ครึมๆอะ หมอกลงแล้ว
ลงไปยังไงอะ
เห็น แมกไม้ในลำธาร เรามาถึงโซนที่เขากางเต็นท์กัน เราก็เคยมานอนตากฝนอยู่ที่นี่เหมือนกันนะ เห็นใบไม้เหลืองแซมๆใบไม้เขียว สีมันก็กำลังแปลกๆนะ ข้างบนจะเห็นได้ชัดว่ามันเปลี่ยนสี แล้วเป็นสีแดงเหลือง ต้นสนที่รักของเรา เราที่เคยมาเป็นผู้ประสบภัย ที่กางเต็นท์ หลังจากนั้นก็เข็ดไปเลยจ้า คือที่เนี่ยถ้าจะกางเต็นท์กฎระเบียบเยอะมากนะ ต้องทิ้งขยะก่อน เวลานั้นเวลานี้ออนเซ็นปิดห้าโมงเนี้ยเร็วไปไหน ตรงนี้สีสดใสอะ ดูสว่าง มีควันออกปากแล้วนะ มองไม่เห็นในกล้อง Beware of beer นี่ <laughs> เป็นข้อมูลเผื่อใครอยากมากางเต็นท์นอนเนาะ ให้เช็คอินบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น เขามี จุดบริการตรงนู้นเป็นออนเซ็นแล้วก็พวกโรงอาหารแต่ปิดเร็วมาก กำลังจะเดินกลับไปที่ท่ารถแล้วเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตอนพลบค่ำที่โรงแรมเขาเปิดไฟแล้ว สวยเนาะเวลาเปิดไฟอะ ตรงท่ารถบัสอะเขาทำเล้าใหม่ดูดีมาก ใหญ่ด้วย เข้ามาในเล้ามี ทรี ดี Map ให้ดูด้วย เรากลับรถบัส รอบก่อนสุดท้าย ลงเขามาเป็นเวลาหกโมงกว่าๆนี่คือหน้าสถานีชินชิมะชิมะ ยามค่ำคืนใกล้ชินชิมะชิมะเรามี เซเว่นด้วยนะเธอ ให้ฝากท้อง <laughs> ของกินเราจบที่เซเว่น ดีนะใกล้ๆสถานียังมีเซเว่นให้ประทังชีวิต ตอนแรกไปร้านโซบะแต่มันปิด เดินไปที่พักที่เราจองไว้ <laughs> เดินตั้งยี่สิบนาที ทางเดินคือค่ำมาก ฤดูหนาวอะมันค่ำเร็วมากจริง นี่น่าจะเป็นที่พักที่เรา จองเอาไว้ เดินมาไกลมาก ไม่มีอะไรเลยด้วย นี่ไงคือทางที่เราเดินมา ที่พักที่เราจองอยู่ใกล้สถานีชินชิมะชิมะนะคะ ที่พักชื่อมิมิสึโนะเนโดโกะ ถ้าแปลตรงตัวมันคือที่สำหรับนอน เหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการไปทั้งคามิโคจิและโนริคุระในทริปเดียวกัน เพราะสถานีชินชิมะชิมะเป็นจุดขึ้นรถบัสของทั้งสองที่ แต่เนื่องด้วยที่พักนี้ไม่ได้นิยามตัวเองว่าเป็นโรงแรม กฎระเบียบจึงค่อนข้างต่างจากที่อื่น
ห้องพักที่เราจอง
ใครอยากมาพักเช็คข้อมูลดีๆ
มันประมาณหมื่นสองพันเยนพักได้สองคน ห้องน้ำรวมค่าอาบน้ำแล้ว ต้องลงไปอาบข้างล่าง สภาพเยินมาก ที่นอน เราที่เตรียมสายชาร์จมาเอง เพราะกลัวว่าเขาจะมีปลั๊กน้อยใช่ไหม แต่เขามีให้สายยาวด้วย อาบน้ำแล้วทุกคนเป็นแบบ system ห้องน้ำห้องเดียวต้องต่อคิวกัน คือใครอยากอาบเร็วก็ไปรอหน้าห้องน้ำเลย มีคนอาบเสร็จปุ๊บก็เข้าไปต่อ เสื้อผ้าที่ใส่วันนี้ก็ผึ่งเอาไว้ก่อน มีเครื่องดื่มติดมือมานิดหน่อย อันนั้นข้าวของของน้องมุก โรงแรมไกลจากสถานีมาก ถ้าใครแบบมาคนเดียวเป็นผู้หญิงเนี่ย ถ้ากลัว อืม ที่จริงมันไม่มีอะไรอยู่แล้วแหละ แต่ถ้ากลัวก็นั่งแท็กซี่มา ตามพยากรณ์อากาศวันนี้ที่จริงฝนจะตกตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไป แล้วมันค่อยๆเลื่อนขึ้นมาเป็นสี่โมงเย็น แล้วก็มาตกจริงๆอ่ะบ่ายสามครึ่ง แต่ดีที่ว่ามันไม่หนาวมาก เราเดินมาจากสถานีเมื่อกี้ก็ไม่หนาวแค่เย็นๆ เพราะว่าฝนตก เครื่องดื่มวันนี้เรามี น้ำแอปเปิ้ลของจังหวัดนางาโน่ ชิงคิว แล้วก็ น้ำแอปเปิ้ล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็แอลกอฮอล์ สามเปอร์เซ็นต์ ก็มีทาโร่ ทาโร่ปลอม ทาโร่ญี่ปุ่น แล้วก็ไส้กรอก ไส้กรอกก่อน อืม ชีสวาซาบิ มา เหมือนน้ำบ๊วยมั้ย ทุกคนสังเกตเห็นอะไรปะ เราใส่ชุดที่ใส่เสื้อ ที่ใส่ไปข้างในกลางวันใส่นอน <laughs> เพราะทริปนี้มาค้างคืนเนาะก็อย่างเคยคือไม่อยากหอบเยอะ แล้วพออากาศมันเย็นน่ะ มันต้องใส่เสื้อหลายชั้น เออ แล้วชุดวันนี้กับชุดพรุ่งนี้ เราก็เตรียมมาสองชุด มันก็หนักกระเป๋า มากแล้ว คามิโคจิครั้งนี้ของเราน่าจะเป็นครั้งที่ห้าแล้วมั้ย หรือสี่ แต่ตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่มีครั้งไหนที่สวยเท่า ครั้งที่แล้ว คือมาตอนพฤษภา Golden Week คือตอนนั้นอากาศดีด้วย แล้วก็ใบไม้ช่วงสปริงเนาะ ใบไม้มันจะสีเขียวอ่อน ที่จริงช่วงเนี้ยช่วงควรเป็นช่วงที่สวยที่สุด แต่ว่า มันอากาศมันขมุกขมัวนิดนึง จะมีแดดออกบ้างแค่นิดเดียว แล้วก็ใบไม้มันยังไม่ได้เปลี่ยนสีแบบพีค ก็นั่นแหละ เราคิดว่ายังอยู่ญี่ปุ่นอีกนานก็ค่อยๆเก็บละกัน โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปนอนพักผ่อนก่อน ลาไปด้วยบรรยากาศห้อง เก่าๆ พรุ่งนี้เราต้องตื่นแต่เช้าอีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนกัน มาคอยติดตามนะคะ เป็นภูเขาสูงเหมือนกัน โอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ